อ,อี่ไม้ยังอวยพรยังให้กับผังพี่น้องสาวไทยบที่เพิ่นกำลังดิ้นสงการานคือกันนี้อวยพรปีใหม่ให้เพิ่นเด่นๆเจ้าอวยพรนะเพ,พ,พ,พนนิ่น,หนให้มีสุขภาเพิมแข็งข้าหั่นเนื้ไดีดมีแห้งมีซุกมีใสเด้อลูกเด้อเออเนาะให้มีซุกมีใสเนาะสวัสดีสวัสดีสซยฟอนเอฟซีเอฟซีเอฟซีมาทุกปีเลยมันว่าสซยฟอนมาทุกปีเลยประมาณนี้ก็มามาก่อนประมาณสิบห้ามือสิ้ เเปได้มาปีนี้รู้สึกว่าเป็นไงได้โอ้ปีนี้ครับคอรคือเก่าสบายทุกคนขอต้อนราทคอซูสมาร์โบโลสลาร์ตัวนี้ในกุศกระเพาทุกคนนะ้เดี๋ยว้มาเบิ่งบรรยากาศในกันเลาะลาดหรือว่าการเลาะตะล่านันไปมณสนหรือยูทีร่วมพอบางนี่เองนะทุกคนเล้วหนึ่งในโอกาสบุญปีใหม่ลาวซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่13ซึ่งว่าเป็นประจำทุกๆปีในโลกพอบางหรืก็จะมีการเลาะลานนั่นเองนะทุกคนเนาะครับก็จะได้เห็นมีพระพิธีชนกันมาค่ายเครื่องค่ายคล้องนี่ร้ายเลยแหละนะทุกคนเนาะ ซึ่งว่าบรรยากาศจะเป็นแบบได้เดี๋ยวกูจะนำพาทุกคนน้อยยางเลาะเบิรนพร้อมกันเลยเนาะสำหรับพายที่แวะเข้ามาครับส่งลิปของกูลอีกะฝากในการกดไลค์กดติดตามที่ช่องบวามร่วงเข้ากดีเด้อเนาะอ่ะขอมาเบิร์นพร้อมกันเลยเนาะบายเดี๋ยวทุกคนก็ถือว่าอันนี้จะเป็นบรรยากาศเนาะอยู่เที่ยวอ่าเขตบริเวณน้ำพุในเองทุกคนเนาะในตอนนี้กูลดจะพาทุกคนย้อเข้าไปเบิร์กขั้นตานหน่อย การลอลานนี่ก็อว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมทุกๆปีเนาะอยู่ที่โตคอบางเนาะจะมีบุญหือนห้าและก็จะมีบุญตลวงเก่าจึงปีนี้ก็เว่าต้นเสานี่ก็จะเป็นการลอลาดแล้วก็แล้วจากนั้นมาตน้นายประมาณต้นเที่ยงเนาะหนึ่งโมงสองโมงก็จะเป็นการลงดอนตุกพลาทรายนั่นเองนะทุกคนตอนนี้เดซกําลังเล่นออกแล้วประมาณแป้นโมงนะมีเด,ดกําลังเล่นออกแล้วหกสึกว่าเริ่มจะ ฮอนฮอนมาแล้วนะทุกคนตัวอ,อากาศก็เริ่มฮอนกันมาแล้วได้ลแล้วทุกคนเดิมเดิมเดิมตมีเออเดิมเหมือนกันตัมีตัวนี้ก็ได้ย่างเข้ามาในเขตบริเวณนลำพุนี่แล้วนะทุกคนโอ้ยมัเห็นนะมึงเช็ดเช็ตาเด้นน้อยเออเช็ดอ๋อนี่ทุกคนนี่ก็จะเป็นตัวเพลิงเนาะ เป็นตัวเพิิงที่ว่าหลังจากนั้นก็จะมีผู้คนมาซื้อเนาะเพื่อเอาไปลงดอนตัวดอนอ่าที่ดอนทรายนั่นเองทุกคนเนาะจะมีอะเป็นตัวเพิิงเนาะจุดนี้โซนนี้ก็ถือว่าจะเป็นบนจุดโซนอ่การคายเครื่องคายข้องมีการคายหูคายหอยเนาะเดี๋ยวดูคนไอติ๊นหนึ่งซีซั่นเนาะอยู่ที่อ่ะนะ ยามงานตะล่านนั่นนี่ก็คือจะเป็นการถ่ายรูปเนี่ยเนาะมันจะมีโซนที่ว่าเอาไว้ให้ถ่ายรูปเนาะอย่างเช่นว่าผู้ที่มากับครอบกับครัวอย่างเชี่กลับมาถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกเนาะแล้วก็เบิ่งบนจุดนี้ก็คือจะเป็นจุดแลนด์มาร์คของสถานที่นี้เลยก็ว่าแม่เนาะเพราะว่าเป็นจุดแค่น้ำพุนะทุกคนเนาะเนี่ยก็จะมีเนี่ยบางคนก็เอาปิ่นเติมมาเลยเนาะเนี่ย เป็นวันนี้ก็ถือว่าจะเป็นจุดน้ำพุสถานที่นี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์มาจะโดนอย่างไรนะทุกคนบอเพราะว่าบนนี้กับละลายๆคนก็จะมักมาถ่ายรูปนนำเนาะเชื่ว่าเป็นจุดน้ำผู้ที่ว่าจะเป็นมีพญานาคเนาะเจ็ดอง,งอลังการที่อยู่จุดนี้แล้วก็คนนำขึ้นไปก็จะมีขั้นมีโอ๋อ,อยู่นี่จะบอกว่าคนไล่แห่ทุกคนไล่แห่ไล่าเนาะคนกัานที่จะเบียดกัน ก่อนโซาเนี่ชีลงนิดน,นึงเนาะกิจกรรมเน,ะนาะในการเลาะลานนี้ถือว่าจะแก้เหงาจนพอประมาณสิบโมงประมาณนั้นนะทุกคนเอาแล้วทุกคนก็คือเอาหูเขาหู้กันดีนะในช่วงบรรยากาศแบบนี้เนาะกันลินบุษงการเนี่บก็ได้มีเธออยู่ที่ลาวเนาะก็จะมีทางประเทศไทยเส้นเดียวกันเนาะที่กำล,ลัง่วบลิ้นกันอยู่ในตอนนี้เนาะก็คือ เป็นการสเส่มสล่องเกทรบกการเนาะอที่ประเทศไทยเนาะกา็จะค่อนข้างจะคึกคืนเนาะแต่จะพูดให้เห็นการลงเทาวแต่ละเครือนะอีกสิ่งหนึ่งที่ว่าอย่างผงเห็นเป็นเอกลักษณ์เนาะในงานเลาะลาดที่ลรงพยาบางก็คือจะเป็นการนั่งค่ายเครื่องค่ายคล้องคล้องบันดาลมะคสอค่ายที่ว่าคนเดนาเอาเป็นเครื่องปลาคล้องดงมาค่ายเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ จะมีการนำเอาเป็นนกเป็นยังต่างๆเนาะวาง่ายเพื่อเฮียพิ่นมาให้กับผู้ที่ต้องการอยากจะปล่อยสัตว์ปล่อยเนี่ยต่างๆเนาะจะเป็นปล่อยนกปล่อยป่า,ปปา,าก็มีในเคล็ดนี้นะทุกคนเขาจะมีห้อยเช่นเดียวกันนะมีการ่ายห้อยเนาะแล้วก็จะมีอันนี้เป็นป่ายังกนนีปากกังวนะ่ะแม่ปากกังโอ้ เดี๋ยทุกคนเนาะอทุกคนเดี๋ยวโค้จะพาทุกคนเนาะยนางไปทางร้านลุมพนี้ตึ้นนิดนึงเนาะเพราะว่างานรถร้านนี้ที่ว่ายังโบได้สุดหยุดในโซนนี้เนาะมันจะค่อนข้างที่จะแก่เหีวไปหอทางร้านลุมพุคนเลยเนาะมาเบิรงกันว่าจะเป็นแบบใดเกลในโซนบริเวณนี้กับวนใหญ่ก็จะเป็นอ่าการค่ายเสื้อผ้าเป็นส่วนใหญ่เนาะทุกคนเนาะในคลินี้เนาะ เสื้อผ้าแต่เทบอลเวเนีก็ช่วจะเป็นกันคข่ขายขนมแล้อก็จะมีวิ่งแตนเนะาะเนี่ยลุกคนสไาบส่วนนี้ก็เป็น่วนคัยเสื้อผ้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นบรรดาพวกทรงสางเนาะ อ่าเป็นทรงสานหรืว่ากางเกงซางนั่นเองนะทุกคนนะแค่บริเวณนี้แล้วก็ทางนั้นก็นจะเป็นการค่ายผ้าไหมการค่ายเอ่อเครื่องค่ายคล้องเคลบริเวณนี้สำหรับในเคลนี้ก็จะเป็นเคล็สุดเอ่อเป็นผลิตภัณฑ์เนา,านนะเป็นสุดคล้องกระโปรงของเองามงนะทุกคนนะเคล็ดนี้เนาะเป็นุดเาอามงเป็นกระโปรงคล้องไม่หญิงมงกอว่ามี ทุกเผาเนาะที่ได้มาห่วมกันค่ายเครื่องค่ายคลองอยู่ในงานตลาดนัดแห่งนี้เนาะอยู่ที่ <ผม S 1> โรงพยาบาลเดี๋ยวเอาเป็นว่าเนาะกุูจะมาลงสัมพาร์เนาะบรรดาแม่ค้าเซาค่ายเบิ่งกันว่าในการค่ายเครื่องคล้องข้าวเจ้าในปีนี้เนาะในงานบุญเลาะลาดอ่าเรียกว่าบริส่งการโรงพยาบาลเนาะเป็นเราได้กันแดดเนาะแล้วก็ได้ค่ายเครื่องนี่ได้ค่ายดีหรือว่าเป็นเราได้เนาะเขาจะมาทำความรู้สึกของผู้ที มาค่ายเครื่องอยู่ในบุญปีนี้เนาะซึ่งว่าในเทนีที่ว่าค่อนข้างฟ้านี้ที่ว่าเปิดมาตั้งแต่เช้าเนาะในปีกายนี้ก็คือจะมีฝนตกมาช่วงเช้า5-6โมงเลยปอห้อาณ5-6โมงเร้าเท่านั้น5-6โมงเช้านปีกายนี้ที่ว่ามีฝน,นตกมาแต่ว่าสาหรับปีนี้ก็คือฟ้าเปิดตั้งแต่เช้าเลยทนะุกคนเนาะแต่บายดีไอเปจังได้เมนีค่ายเครื่องปีนี้เป็แต่ได้เด้ยอก่อได้ค่ายอยู่เนาะอ๋อแค่แค่นี้แค่คนนี่คิดว่า เป็นได้ลายน้อยสำหปีนี้ล่โ้ยไล่โน้ไล้ย่านยไน้ย่นยไล่นยไ่น้ยไนย่น้ะส่โน,น่น้น้่น้ล่น้่น้นีน้จุด่นีล้ก็ทัย่วจะเป็นแยลกก่น,รรน้ยไล่นยยไ่น้ยนไน้น้อไ้ไ้่ย่่ล้ เอาเนี่ยกำมาเจอไซฟนเนาะอ่าอไเนอาเนี่ยกำมาเจอครับเนี่ยไซฟนเนี่ยราเนี่ยดอปมาเที่ยวห่พอบางสวัสดีสวัสดีไซฟอน F C F C F C เป็ยังได้ มาแต่เสาวคนไหนมื่อเนี้ยอ๋ออันนี้มาเจอกับเจ้าทินเนาะกับเพชรพนเอาพาเพชรพนมาเที่ยวมาเนี่ยมัแน่นอ๋อมาได้จังมือละมาได้ประมาณสามมือสามมืออ๋อมาเต็มทีที่เป็นที่เก่าขน่ะมาทุกปีเลยมันว่าเพชรพนมาทุกปีเลย้ที่ได้นี่ก็มามาก่อนประมาณสิบห้ามืออ๋อเเป็นได้มาปีนี้รู้สึกว่าเป็นได้โอ้ปีนี้ครับพอนคือเก่าพอนคือเก่า เท่านั้นนะจำเบาอันนั้นก่อนเลยเนี่ยมือก่อนเลยเนี่ยอันนี้อันยูทูบอันนั้นเหรอยูทูบโดยเม่แหละถ้ากระปุตซองน้องไหมถ้ากระปิดเป็นซองปลาหมึกล้วงซองไหนฟักซองไหนโดยสบายดีพ่อฟากซอยนะซองปลาหมึกลวกเลยเนาะโดยภาษาลาวเป็นบ่ฮะภาษาลาวเป็นบ่เป็นภาษาลาวภาษาไทยก็ได้โดยโอเคขอบใจขอบใจโดยโดยเนี่ยทุกคนเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราอย่างโคเค่นเป็นไงกระลาเป็นพวกข้าวบางค่ะเราเคยจะเป็นกันไข่ข้อลามี มากทวดินแล้วก็กันไข้ขนมพื้นบ้าลคนนี้เองเนาะเป็นได้เลยไข้เครื่องปีนี้มวนอยู่บ่เอยมวนอยู่เนาะได้ไข้ดีอยู่บ่เจ้าอ๋อเมื่อนี้มาแต่จังโมงมาค่ายเครื่องมาเนี่ยอุ้ยชีโม่งเศร้านน่ะเขาอย่างบวตื่นเถอะไม่ต้าดไว้าะคือทุกคนจะมาค่ายดี่ก็ต้องได้มาไม่ต้าดไวเนาะเมืนบอก ในแม่์เดยมาแต่เจ้ามงมาในีมาพร้อมกันนะพร้อมกันนะในเมรนลูกสาวอ๋อนี่ลูกสาว,สาวเป็นดได้แม่บรรยากาศบุญปีมะปีใหม่เหลา่าปีนี้อยู่ล้อเหัวบางเหล่าปีนี้รู้สึกว่าเป็นดได้แดยคือคืนเมร์คือ,อ,อคืนเนาะอ๋อ,นนะอโดยโดยได้ค่ายเครื่องดีอยู่เนาะมื้อวานอย่างมาค่ายในเมรมีมีบ้านคงมีข้าวนาตี๋อ้โมีข้หนียว้เนียข้าวลาบข้าวแพนนิกรแมนปะกระแม่นไข่ค็งไข่เนยม่องเนาะเฮ็ดเองเลยกับมือเลยแม่คือเฮาฮู้เนาะในช่วงนี้ บุญสงการเนี่มันโบได้มีแต่อยู่ลาวแห่เนาะก็จะมีอยู่ทางประเทศไทยแน,น่เนาะกับอยู่เวียงในทางประเทศไทยเน่คืออีเมย์เย้าโวยพรยังให้กับทางพี่น้องสาวไทยบบที่เพิ่นกำลังดินสงการคือกันนี้อวยพรปีใหม่ให้เพิ่อนเด่นหน่อยเจ้าอวยพรให้เพิ่นให้มีสุขภาพเข้มแข็งเนื้หั่นเนื้อไมดีมีแห้งมีสุขมีไส้เด้อดเด้อเนาะให้มีสุขมีไสเนาะจ่ายเดออ้เอ อากาศในมือนี้ในบกคอยฮอนปิดได้เลยทุกคนกันทา่าเชวานะตอนเช้าวันนี้ตั้งแต่บกคอยฮอนปิดได้ที่ว่าทุกคนนี่สามารถย่งางเลาะกันได้แม้ว่บาบดไอฮอนล่เนี่ยนะทุกคนเนาะก็คือคันท,ที่จะดีอากาศดีนะตอนเช้าข้างมือนี้เนาะโล้อ์หัวบางเขาเนาะนี่ช่มเต่าพันอยู่อันนี้เขาเอินว่าเป็นแนมแนมมู่เนาะมู่แหนมมู่เป็นมู่แหนมเนาะอ่าถือว่าเป็นอาหารรับเก้นบ้านโล้หัวบางเขานะนทุกนคน,กนเนาะ <laughs> นี่มูแนมนะเอากับพักกันบาลูกเอาพีดเอาของเลยเลยแม่แม่ไอ้พรแม่ไอ้พรเาว้าเราเขานำกันด้วยเพอพมันคนลาเขาต่างๆโดเสุป,ปีีไม่เนาะแม่ไอ้พรให้นิ้นึงในแม่ปีีไม่ป้าใหม่ คนลาเขาทั่วทุกแพร่งทัประเทศฮาดูดีมีสุขดีมีแห้งสุกไก่สุกจ่าเด้อสุกมีฝีมือเยอะสุขคนรวยสุขภาพรรวยเงินทองเราต้องได้ห้าเอาเขาอวยพรแล้ววันเห็นเนี่ยต้องได้มันนิดนึงเนาะถ้าดูให้มันเนาะต้องดีมาชมพสุกคนเด้อขอบใจเด้อ นี่ก็จะเป็นโซนห้ามการจินสส่วนใหญ่นะทุกคนเราก็จะมีการค่ายข้าวปุ้นหรือว่าจะเป็นขนมจีนนะคัญค่ายข้าวปุ้นเราก็จะมีการค่ายโอ้ยสบายดีอันนี้ก็จะเป็นจุดการค่ายเกี่ยวกับเชิงประดับประดาเราจะมีค่ายเฟอร์พอมเนาะดีๆค่ค่อนข้างจะได้ยินเสี่ยงเป็นเสี่ยงการขับทุมแบบเพลนเหมืองลบพระบานะทุกคน เนี่ยเคล็นี้กันชือว่าตังทานกันแข็มทางนางกินแบบนี้เลยนะทุกคนเนาะแบบเรี้ยวๆกันไปเลยเนี่ยขอขอสรุปขึ้นมาแล้ววันนี้เช้าวุ่นวัมืัอนี้มามาแถวเราผ้ายแดงม,มือนเนี่ย ลายกับลาบลายกับลาบเป็นได้มื่อปีนี้โลหะบางเขาอากาศตอนลานนี้เป็นได้มื่อหัวซึกว่าที่สุดบอลบอป็นได้เนาะบอลเป็นได้อากาศดีอยู่เนาะจะซื้อยังเดลเราเนี่ยซื้อกระมกซื้อกระนมกอันนี้เพอ่์เออร์มาย่งก่อกไหมอ๋อกระทงเสียบคออ๋อเนี่ยทุกคนก็ มันก็จะมีกันค่ายเป็นกระทงเสื้อคอก็คือช่วงปีใหม่ฟ้าใหม่นอกก็เป็นการเสื้อคอดสะดอกคอสิ่งได้ที่มันบอดีก็ให้ผ่านพนไปกับปีเก้าปีใหม่ก็ถือว่าเริ่มต้นแต่สิ่งดีๆนะมันก็จะมีกันบางค่ายเนาะใครที่จะซื้อไปเพื่อสะดอกคอก็ถือว่าสามารถมาซื้อได้นั่นในเขตบริเวณนี้นั่นเองนะทุกคนต้องขอโทษนิดหนึ่งเนาะสำหรับเสี่ยงเวลาเ้าไปก็จะมีกันรู้สึกว่าตันๆดังนิดหนึ่งเนื่องจากว่า มือเามาแล้วก็แพ้ฟุ้นนะทุกคนเนาะรู้สึกว่าเหมือนคัดดังอเไยวาตันนี้ก็คือแพ้ฟุ้นแห้งแนละ้วคันดังล่ายนะทุกคนมีแต่จะจามลูกเดียวเลยตอนนี้อ่าเดี๋ยวจะยางกลับไปอีกตืิ่มนึ่งเนาะทุกคนเนาะนะเพราะว่าจะมีเส้นทางอยู่ช่องเส้นเนาจะมีเส้นทางเบืองซ้ายตอนที่เขามาในเมื่อกี้เนาะอันนี้จะเป็นทางตวงข้าเขาจะยางกลับไปอีกตืินน่มนึงเนะาะครับเพื่อเพื่อจะได้เห็นอย่างอีกตืมเนาะในงานเลาะร้านในครั้งนี้เนาะ ทุกคนบ่ระบายคนนี้เนาะคนเริ่มที่จะมาไล่ขึ้นไล่ขึ้นเนาะสำหรับในงานหล่อตาดเสาหล่อลาดจุกจีนลพบุรีนะตัวนี้นะกับปัจจุบันก็ประมาณเก่าโหมด ว่าเราปั่เกางยางแล้วตอนนี้ก็ถือว่าฝนก็เริ่มลังไล่กันเข้ามาไล่มาทุกคนอ่าเขายางมาเจอกับฮานข้องใบนุ่มลูกขาบ้างเหรอโอ้ยมีแต่พูดหน้าตาดีอย่างนั้นเลยมันนี่มาค่ายยังมันนี่มาค่ายยังมันจะมาค่ายเกียวเวียดเกียวเวียดอ่าเฮ็ดเองเลยบ๊ฮะเฮ็ดเองเลยป๊อปมันเองมันเองสิบแต่กูดแซวแซวสิมได้ลาลาบูซื้อก็ได้เนาะยอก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 เดี๋ยวจะโอ้นู่นเลยเดี๋ยวดูนเลยนะทุกคนครับฮานมาครับมาเจอเป็นฮานข้องน้องเศร้าแล้วก็ บรรดาหมูเพื่อนเพื่อนเพื่อนว่าปีนี้เพื่อนบอไปลิ้นไส้มีแต่ไส้เครื่องลูกเดียวห้าเงินอ๋อห้าเบียร์ห้าเงินแล้วตัวนี้เนาะห้าเงินซื้อบัตรจำนวนเน็ตนี่เกมอห้าเงินเป็นผู้เฝ้าห้าเงินเป็นผู้เฝ้าโอ้ยไอ้เดี๋ยวบางหน้าต่างกันก่อนเนาะเกี่ยวกับประมาณนี้อก็อันนี้เป็นหน้าไส้ไส้บันไดกล้คือกินได้เลยแบมกินได้เลยเป็นไส้หมูอ๋อแล้วตัวนี้เด็ก ตัวนี้เนืงอันนี้เกี่ยวอันนี้อันนี้เกี่ยวเกี่ยวเ่ยวซาอก็คือไปมอบได้ถ้าเรื่องบบได้เลยซาซาเกิไปจได้ค่จังได้อันนี้ทสิบห้านสิบห้อ่าเอาเอาเป็นตัวนึงนี่ฉันเตัวนึงนี่อ่าตัวนั้นสองห้าเป่โอเค เดี๋ยวเมันเอาเอาข้าโพดมมนไงมันมันมันเด็ดตองปุณิหกสิบพันกบมอนโอเคหกสิบพันกีบหกสิบพันกบข้าใจเดอ้ออ้าวคือวาไล่เธอปะคือวมาไล่เธอปะคือวาไล่เธอปะอีกินมดอยู่เ่บออ ผลนะฮากา็อากาศก็เริ่มฮอนแล้วแหละตอนนี้นะเนาะเริ่มฮอนมาฮอนมาแล้วแหละแดดในเริ่มฮอนเข้ามาแล้วแต่ผู้คนก็นยังหน้าแน่นกันอยู่อ่าจุดนี้ก็จะเป็นจุดค่ายกระเลมกระเลมตัด,ตด,ตดอะไรเ,เนี่ยกระเลมตัดล่วงขบางเนาะพวกเฮาเนี่ยผู้คนกระเลมตัดไครกระเลมตัดนี่ายจังไดก้อนซิบพันบอกโอ้ ยาวเหาะเอาก้อนหนึ่งโอเคมีรถซานยังเดะข้าวทูเรียทูเรียอะก็คือเนี่ทุกคนคือเขาลูกเขาบางตะกี้นี้ขึ้นซื้อกันกระเลมตันเนาะมันบอกแต่ว่าในมหอศในตอนนี้เพิ่นก็มีการเปลี่ยนโฮแป๊บนึงเนาะแต่กันยังคงเป็นแม็กกระเลมตันเขาอยู่อ่าเอาอันที่ข้าวในไหมยังเกาะตอนนี้เป็นกระเจาโอริโอที่ข้าวมะพร้าว ตัวนี้เป็นสาโอเคเอาสาเกละโอเคสาเกล่กันสิบพันเขาพ่อโอนเป็นเราโอนเลยปะโอเค็บเนี่อันนั้นมาเจ็ดพันสิบพันเก็โอเคโอนแล้วเด้อโอเค นี่ยทุกคนได้แล้วนี่เป็นกระแลมตัดนะก็คือก็เป็นหนึ่งในกระแลมที่เป็นเอ้กระหลักพวกลูกเฮาบากนี่แต่ก่อนตุ่นหย่น้อยนี่กุดเองนี่ตุ่นหยาก็กินแต่กระแลมตัดนี่แหละเนาะเทวานิยมมาเลาะบุตรเดือนห้าหรือว่าบุตรเดือนเก้าสิเนาะดองซีมงคลดองครับครับเนี่ยสไลับในจุดนี้ก็จะเป็นค่ายขนมบาบินทุกคนคือข้าวหนมบาบินเป็นขนมเพื่นบาาแล้วลงกเขาปากเนาะ ก็จะมีละลายยางมาที่มาวา,างไข่ให้เห่าได้เห็นอยู่ในงานครั้งนี้นะทุกคนเอาทุกคนสลับอยู่ทางด้านหน้าเนี่ยคุณเองก็ได้เง,เงินเสี่ยงดนตรีแบบพื้นเมืองเนาะก็เห็นเลี้ยวไปก็จะเป็นวอพันลิ้นดนตรีพรื้นเมืองนะเดี๋ยวกูจะพาทุกคนไปเปินด้ํากันเนาะ สลัดธรรมดาเนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศน,น้องงานเลาะลาดหรือว่าการเลาะ,ต,ละต่ละนัดแบบชุมนอยู่ที่ลูกพอบางในโอกาสบุญปีไม้ลาวอ่าอยู่รอบบางสลัดในปีนี้ก็ถือว่าคือคืนบุญซื้ออยู่พอสมควรเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกับบรรยากาศในการเลาะลาดในครั้งนี้ถือว่า บรรยากาศดีเพราะว่ากับโบนิพอดอบอ้าวไล่นะผู้คนกับที่ว่าลังไล่กันเข้ามาไล่พวกชมชวนแต่สังเกตุให้ก็จะมีบรรดาเพื่อประชาชนคนลาลวนะคักท่อง,งเที่ยวทางภายใน,นและก็ต่างประเทศโนที่ได้เข้ามาเที่ยวอยู่ที่โลกเขาป่า,า,า,าดิจิจกรรมกันยังบนิช่วงวันทีตอนนี้ทุกคนเนาะวันที้วันที่สิบสามเลาะไานแล้วตอนบ่ายก็ลงดอนแล้วก็วันที่สิบสี่มืออื่นที่ว่าเป็นมือเฮบอแล้วก็จะมีกันแเทนะสั้นๆเนาะแล้วก็วันที่สิบห้ามันก็จะเป็นกิจกรรมเป็นมือหนาวแล้วก็วันที่กกก็จะะเเเปนนนนััแ่่บดียวา ซึ่ง์ฟว่ากิจกรรมกนคือว่าจะแก่เหยื่อเฉพาะวันที่เสาร์วันแลกนันทุกทุกคนเสิร์วันที่17ก็จะเป็นมือเพื่อนมีกนนารอารังนารเสนพระบางลงเพราะหดส่งอยู่ที่วัดใหม่เนาะเสิร์บรรยากาศยุโรปบางผกุศงกันกิจกรรมยังแดงกุฎเองพยายามที่จะนำแบบความในการมาพาทุกทุกคนเนาะสำหรับในเทนนี้อ่าส่วนบรรยกาสปีใหม่ในกุฎเองก็ขออ่อยพรให้กับพ่อแม่พี่น,น้องชาวไทยทุกทคนเนาะที่กำลังติดตามเขาสยู่นี้้ผมั้งคนเหล่ามื่อทุกทุกคนขอให้ มีสุขภาพแข็งแรงปีใหม่ฟ้าใหม่ก็ขอให้โชคดีแต่ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตตนเองเนาะสาหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเนาะสบายดีสวัสดีครับ